สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ก็เป็นวันปีใหม่ไทยของเรานะครับ แต่ว่า Here we go news by StepGuru เซเว่น ในวันนี้ก็ยังมีข่าวคราวฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับ
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ผมก็เพิ่งจะจบกันลงไปเมื่อประมาณสัก สอง ชั่วโมงนี่เองนะฮะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเป็นสุดท้ายในเลกที่สองนะครับ มาดูกันที่คู่แรกกันเลยครับ ที่ซานติอาโกเบร์นาเบลนะครับ ก็เป็นเรอัลมาดริดครับ แพ้คาบ้านต่อสิงโตเมืองครามเชลซีไป สอง ประตูต่อ สาม ครับ แต่ว่าผลสกอร์รวมเนี่ยก็ยังเป็นมาดริดเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ โดยเอาชนะด้วยสกอร์รวม ห้า ประตูต่อ สี่ ครับ เชลซีนำไปก่อน สาม ประตูต่อศูนย์เลยครับ เมสันเมาส์เอ่ยจะเป็นหน้าของติโมแวร์เนอร์ และก็รวมถึงอันโตนิโอ รูดิเกอร์นั้นทำไปกันละคนละหนึ่งประตูครับ แต่ว่าหน้าของมาดริดเนี่ยมาได้ สอง ประตูครับ จากโรดริโกโกเอส แล้วก็คาริมเบนเซม่านั่นเองครับ ทางฝั่งของมาดริดเนี่ยก็จะเข้าสู่รอบต่อไปในรอบรองครับ ไปเจอคู่ชนะระหว่างแอตมาดริดหรือว่าจะเป็นแมนซิตี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะรู้นะครับว่าจะเป็นแอตมาดริดหรือว่าซิตี้นั้นจะเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ ส่วนผลที่คู่ครับถือว่าช็อกโลกมากๆครับ ในเกมแรกเนี่ยเป็นเบียร์เรอัลนะครับ ชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และเกมนี้ครับเป็นที่อาริอันส์อารีนาบ้านของบาเยิร์นมิวนิกที่เยอรมนีนะครับ แต่เล่นไปเล่นมาครับผลสกอร์เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็จริงครับ แต่ก็ถูกนั่นของชุกบูเซ่นั้นตีเสมอได้ทำให้จบ เก้าสิบ นาทีครับ บาเยิร์นมิวนิกนั้นเสมอก็จริง หนึ่งหนึ่ง แต่ผลสกอร์รวมแพ้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ เป็นเบียร์เรียลนะครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปไปเจอกับผู้ชนะระหว่างลิเวอร์พูลกับเบนฟิก้านะครับ รอบรองนะครับจะเตะกันนัดแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ส่วนนัดที่สองนี่จะเตะกันวันที่ สี่ พฤษภาคมนั่นเองครับผมรู้สึกอย่างไรคิดเห็นอย่างไรจะได้ทันแฟนเชลซีด้วยนะครับ ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของผลการแข่งขันของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในวันนี้ครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อมาครับ โอ้โห แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นน่าจะฟินกันแน่ๆแหละครับ เดวิดออสตินครับ ผู้สื่อข่าวระดับ tier หนึ่งของ The Athletic ยู เค ครับ ได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงการแต่งตั้งเอริกเทนฮากมาคุมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ออนสตินได้บอกว่าเทนฮากเนี่ยจะได้สัญญาระยะยาวถึง สี่ ปี และก็ถือว่าโอ้โหน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับสัญญายาวแบบนี้ แต่ว่ายังยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะต้องรอให้เทนฮากนั้นคุมทีมนัดชิงชนะเลิศในฟุตบอล เค เอ็น วี บี ครับบอลถ้วยของฮอลแลนด์จบลงซะก่อนนะครับ ซึ่งจะเตะกันวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งอาแจ็กซ์เนี่ยต้องมาดูครับว่าจะสามารถคว้าแชมป์ในการผ่าน พี เอส วี ได้หรือเปล่านะครับผมก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยของแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไม่ต้องรอลุ้นแล้วว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ เพราะเทนฮากตอบรับเรียบร้อยและบอร์ดผีก็อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองครับ มาต่อที่ข่าวคราวของฮาคิมซีเอกกันบ้างนะครับ หลังจากที่มีการประกาศว่าเขาเลิกเล่นทีมชาติ แต่ตอนนี้เนี่ยซีเอกอาจได้ไปเตะบอลโลกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการรายงานจากฟุตแมคคาโต้นะครับได้บอกว่าวาฮิดฮาริฮอซิชนะครับกุนซือทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยอาจจะออกจากการคุมทีมชาติโมร็อกโก ถึงแม้ว่าพาทีมไปเตะบอลโลกที่กาตาร์ได้ในปลายปีนี้นะครับโดยจุดยืนของวาฮิดคนนี้ครับคือการไม่เรียกฮาคิมซีเยกแล้วก็มาซาอุยของอาแจ็กซ์นั้นไปเล่นในฟุตบอลโลกในคราวนี้ครับเนื่องจากว่าทั้งสองคนนี้มีเหตุผลทางด้านวินัยเขาไม่โอเคกับสองคนนี้ก็เลยไม่เรียกมาก็ทำให้แฟนบอลเนี่ยรู้สึกโกรธและก็ไม่พอใจอย่างมากเพราะมาซาอุยเอยเนี่ยก็ฟอร์มดีมากบาซ่าก็ต้องการตัวหลายทีมต้องการตัวส่วนฮาคิมซีเยกเนี่ยก็ฟอร์มดีกับทางด้านของเชลซีแฟนบอลก็เลยไม่พอใจนะครับในขณะที่ทั้งสองคนนี้นะครับก็ได้ปฏิเสธที่จะเล่นทีมชาติโมร็อกโกไปแล้วด้วยเหมือนกันในช่วงของพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมาแม้ว่าจะถูกเรียกตัวไปเล่นแล้วก็ตามและเขาคนนี้ครับก็ยืนกรานคำเดิมว่าจะไม่เล่นทีมชาติอย่างแน่นอนถ้ายังเป็นวาฮิดฮาริฮอซิชคนนี้คุมทัพอยู่นะครับและแน่นอนเลยครับว่าตอนนี้ครับเหมือนกับว่าสถานการณ์เนี่ยมันตึงเครียดมากๆทีเดียวนะครับและก็เหมือนกับว่าวาฮิดนั้นจะถูกปลดจากการเป็นกุนซือก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับผลงานดีเลยแหละแต่สุดท้ายก็ต้องโดนปลดแต่ก็ต้องมาดูว่าจะโดนหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าวาฮิดคนนี้ครับถูกปลดไปเนี่ยคนที่จะมาคุมทัพเนี่ยที่ถ้าโมร็อกโกทีนี้ไปเตะบอลโลกที่กาตาร์ก็จะมีโครสปูเอลรูดี้กาเซียและก็โรลองบรองจากนี้ก็ต้องมารอดูนะครับว่าถ้าเปลี่ยนโค้ชแล้วซีเยกกับมาซาอุยนั้นจะกลับมาเล่นโมร็อกโกแล้วก็ไปเตะบอลโลกในปลายปีนี้หรือเปล่านั่นเองครับมาต่อที่ข่าวคราวของมาลายูเวนตุสที่มีความเกี่ยวโยงกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับเกี่ยวกับข่าวคราวของเปาโลดีบาร่าครับล่าสุดครับจากกาซาตาเดโลสปอร์ตนะครับได้รายงานว่าได้มีการพูดคุยกันระหว่างอินเตอร์กับตัวแทนของดีบาร่าแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้มีการพูดคุยกันไปพอสมควรแล้วแล้วก็ทางด้านของดีบาร่าเนี่ยมีโอกาสเลยครับที่จะอำลายูเวนตุสเพราะว่าจะหมดสัญญาในช่วงของซัมเมอร์นี้แล้วนะครับก็เลยทำให้ดีบาร่านั้นหาทีมใหม่แล้วนะครับและทีมที่สนใจก็คืออินเตอร์มิลานครับพร้อมดึงตัวเขาคนนี้ไปร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์นี้แต่จะต้องเคลียร์ภาระค่าเหนื่อยของสโมสรบ้างนะครับเพราะค่าเหนื่อยของดีบาร่านั้นไม่ถูกอย่างแน่นอนยิ่งค่าตัวฟรีแบบนี้ค่าเหนื่อยมหาศาลนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการปล่อยพวกทางด้านของอเล็กซิสซานเชสออกไปอีวานเปริซิชออกไปหรือเปล่าก็ต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรแต่ก็มีข่าวคราวว่าอาจจะปล่อยตัวลาตาโรมาติเนสออกจากทีมด้วยเหมือนกันแหมถ้าปล่อยเยอะขนาดนี้ดีบาร่าจะโอเคหรือเปล่านั่นเองนะครับผมซึ่งทางด้านของดีบาร่านะครับเขาก็ไม่รีบร้อนเลยครับเพราะเขาก็รู้ว่าสโมสรไหนที่เขาควรจะย้ายไปมากที่สุดเพราะฝีเท้าแบบนี้เลือกทีมไหนก็ได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับผมมาปิดท้ายกันที่ข่าวคราวที่บอลไทยกันบ้างครับฉลามชลไม่ปล่อยนักเตะไปเล่นซีเกมนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้อนระอุมากๆครับทางด้านของบิ๊กบอลครับคุณศักดิ์สิทธิ์สิงโตทองผู้จัดการทีมของฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยยืนยันนะครับว่าจะไม่ปล่อยนักเตะของชลบุรีให้กับทีมชาติไทยไปเตะซีเกมเนื่องจากว่าชลบุรี เอฟ ซี นั้นยังมีภารกิจลุ้นแชมป์บอลถ้วยของประเทศอยู่นั่นเองครับภายหลังจากการหารือครับระหว่างบริษัทไทยลีกจำกัดและก็สโมสรไทยลีกหนึ่งนะครับรวมถึงโปรแกรมทับซ้อนระหว่างฟุตบอลในการแข่งขันในรายการในประเทศและก็ซีเกมแล้วก็ได้ข้อสรุปนะครับในการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมสุดท้ายของไทยลีกนะครับจากวันเสาร์ที่เจ็ดพฤษภาคมขยับมาเตะเร็วขึ้นเป็นวันพุธที่สี่พฤษภาคมส่วนฟุตบอลถ้วยรีโวคัพรอบรองชนะเลิศครับและก็รอบชิงชนะเลิศเนี่ยขยับจากสิบเอ็ดพฤษภาคมและสิบห้าพฤษภาคมเนี่ยเป็นยี่สิบ สิบห้า และก็ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับเพื่อเว้นว่างสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมนั่นเองครับและก็ล่าสุดครับทางด้านของคุณศักดิ์สิทธิ์สิงห์โตทองเนี่ยได้บอกว่าโหการเลื่อนโปรแกรมแบบนี้ไม่ได้ส่งผลดีต่อทีมเลยนะเพราะว่าถ้าโปรแกรมเดิมเนี่ยยังปล่อยนักเตะไปเล่นทีมชาติได้หลังจบภารกิจบอลถ้วยแต่เมื่อขยับออกไปเนี่ยส่งผลกระทบต่อสโมสรโดยตรงเพราะว่าสโมสรนั้นต้องเล่นบอลถ้วยลีกคัพรอบรองชนะเลิศซึ่งทางด้านของชลบุรีเองเนี่ยก็หวังกับรายการนี้ไว้มากและอีกอย่างครับซีเกมไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์สโมสรมีสิทธิ์ไม่ปล่อยนักเตะรวมไปถึงชุดใหญ่ก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมรวมไปถึงทางด้านของบิ๊กบอลครับยืนยันเลยนะครับว่ายินดีที่จะปล่อยนักเตะไปรับใช้ชาติทั้งศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกและศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ที่อุซเบกิสถานหลังจากจบภารกิจฟุตบอลถ้วยของประเทศแล้วเหมือนกันนะครับผมก็อย่างว่าแหละครับเขาลุ้นบอลถ้วยในประเทศอยู่เขาก็เลยไม่ปล่อยจะไปว่าทางด้านของคุณศักดิ์สิทธิ์เต็มร้อยมันก็ไม่ถูกด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับซีเกมของไทยเรานะครับจะเตะกันในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับไทยของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่ม บี ครับอยู่กับมาเลเซียสิงคโปร์ลาวแล้วก็กัมพูชาครับส่วนโปรแกรมเนี่ยเกมแรกเจอกับมาเลเซียวันที่เจ็ดพฤษภาคมเกมที่สองเจอกับสิงคโปร์เก้าพฤษภาคมเกมที่สามครับเจอกับกัมพูชาสิบสี่พฤษภาคมแล้วก็สุดท้ายครับเจอกับลาววันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับรอบรองเนี่ยจะเตะวันที่สิบเก้าพฤษภาคมแล้วก็รอบชิงชนะเลิศนั้นเตะวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับผมและนี่ครับก็เป็นข่าวคราวของ Here We Go News by StepGuru โดยเลสเบนในวันนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องของ StepGuru กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาก หนึ่งร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง at StepGuru